นะคะ จะเป็นกลิ่นที่มีความหอมแบบสุนๆน่ารักน่ารักนะคะ
อะไรนะ
เนี่ยผมไปอ่านคอมเมนต์มารู้ป่ะทุกคนอ่ะมีแต่คนจะถามผมว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
แน็กเมื่อไหร่จะหยุดอันตรายจะหยุดอันตรายกี่โมงแต่คนที่ถามพี่พีทคืออะไรรู้ป่ะพี่พีทเมื่อไหร่จะหยุดยิ้ม
แล้วเขาก็ซีนหมดเลยนะฉันงงมาก
มีคนถาม
พี่พีทก็ไปยืนหัวเราะอยู่ตามมุมอ่ะ
พี่พีทจะหยุดยิ้มกี่โมง
ขออีกทีขออีกทีแบบอันตรายอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ทำเลยอ่ะ
ผมนี่โคตรอันตรายเฮ้ย
นี่ไงพี่แน็กสามารถสอนพี่พีทอันตรายนิดนึงได้ไหมคะ
เฮ้ย you know I'm dangerous I'm อันตราย
ได้ค่ะ
อ่ะพี่พีทลองมา
อย่าเล่นกับไฟรู้ไหม มันอันตราย
พี่พีทลองพี่พีทลอง
ฟันเป็นไรอ่ะ
ฟันขบพี่ อ่ะพูดถึงเรื่องฟันผมจะพูดเรื่องหนึ่งที่ว่าคุณเห็นหมี ไอหมีเนี่ย
ทำไมเราหยุดแค่
มันอังขาหลายคนหมีกัดอังภาษาเกาหลีแปลว่ากัดอ่ะ
อัง
ใช่ไหมหรือไม่ใช่
อังเหรอ
อังมันเป็นเสียงเฉยๆค่ะมันไม่ใช่แปลว่ากัด
อัง
ไหนคะ
อ๋อคืออัง
เออแบบอ้ำ
อัง
อังอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนอ้ำ
อัง
อังภาษาเกาหลีอัง
โอเค แล้วทำไมไทยแลนด์เราเป็นกัดวะกัดกัดเนี่ยอังอังเหมือนกัน
ไม่ไทยแลนด์อาจจะเป็นแง่ง
งำ
ง่ำง่ำ
ง่ำอะไร
งัง
ง่ำ
อย่างเงี้ย
อัม
ง่ำ
ที่หลายคนเห็นหมีมันแอ้งหลายคนไปแต่ว่าไม่เข้านะครับแล้วหมีแอ้งจริงๆเนื่องจากว่าฟันของหมีเนี่ยใครดูจริงๆมาฟันมันเหยินออกมามันเลยทำให้หลายคนที่โดนมันงับไปไม่เข้าเพราะว่าฟันมันเนี่ยความตั้งใจของมันแต่ใน
อัง
มันมีแต่คน
อ๋อใช่ฟันมันแบะ
ไฟมัน
หมี
คือนี่
ฟัน
ถ้าฟันมันเป็นอย่างเงี้ยผมบอกเลยผมเสียค่ายาบาดทะยักหลายคนแล้วแต่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นดูคือมันยังไอ้นี่ปากของมันไม่ได้เลย
ใช่ใช่ฟันมัน
ฟัง
ฟันมันเป็นอย่างนี้เวลามันงับคนมันเลยเป็นอย่างนี้ งับด้วยความน่ากลัวแต่เหมือนเอาฟันสองซี่มาแตะอย่างนี้มันเลยไม่เข้านี่คือความโชคดีของหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่อเรามาเข้าการขายของต่อครับพี่พีท
อย่าบูลลี่
อ่ะไปส่งกลิ่นอีกต่อด้วยพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนอนเยอะเยอะ
นอนเยอะเกิน
นอนเยอะเกินอ่ะต่อไปนะจ๊ะตัวนี้นะคะตัวสีเหลืองอันนี้หอมมากใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นยูนิเซ็กนะคะและกลิ่น
นะ
หอมหอมหอม
สุดท้าย อ่ะนี่คนนี้หอมหวาน
กลิ่นกามินชอบมาก
สาวหวานนี่เลยแบบนี้นะคะแบบกามินเลยจ้าใครเอากดได้เลยค่ะ flash sale จ้ารอบสุดท้าย
ซึ่งจริงๆแล้วหอมทุกกลิ่นนะคะอันนี้คือสามารถฉีดลงผิวได้เลยเนาะเพราะว่าเขามี B3 ด้วยใช่ไหม
รอบสุดท้ายจริงๆนะครับ ใครอยากเอาน้ำหอมไปลอง Charming Bright นะ250ครับ
เชียร์สุดๆ
จริงๆชอบมาก ตอนนี้มีอยู่ที่บ้านมีสต็อกอยู่ 3-4 ขวด
ฉีดเลย ถ้าไม่ค่อยอาบน้ำเขาก็จะมาใช้น้ำหอมนี่แหละ ขโมยเขา หอมมาก เพื่อนๆถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
โอ้
เสื้อนี้นะคะครีม10กระปุกใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะหอม หอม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  1965 ค่ะ
1965 หอม
1965ได้เสื้อแบบนี้เลย
และได้เสื้อแล้วก็ได้หอมมาก
ก็ได้รูปโพลารอยด์ด้วย กินดีมาก
ฟังอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน
อุ้ยหอมมากฟัง
หอมไหม
จริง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 หอมหอม
ก็ฟังเพิ่ง อาบน้ำ
good good good
ประทุนผิวเสร็จแล้วก็น้ำหอมเลยใช่ไม่ต้องอาบแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องอาบแล้ว
วันนี้กลับไปก็ไม่ต้องอาบแล้วเนอะ ตายแล้วฟางลูก
เพราะว่ากลิ่นติดกันพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวพี่พาไปแพ็คของลงรถต่อ
ฟัง
กลิ่นนี้หอม
ไม่ กี้ป้าร้องไห้ทำไม
คิดถึงไง
กลิ่นนี้หอม
คิดถึงใคร